นี่ก็คือผิวก่อนแล้วก็นี่ก็คือ after นะคะ หลังจากที่เราใช้สกินแคร์ที่เรากำลังจะมาพูดในวันนี้ว่าเราใช้อะไรบ้างในช่วงนั้นละค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ D-Skin Channel Channel ที่ทำให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สนุกกับการดูแลผิวแล้วก็การเลือกใช้สกินแคร์โอ๊ยพูดยาวจังเลย โอเคนะคะ วันนี้จะบอกว่าหัวข้อที่เรากำลังจะพูดนะ ทุกคนต้องตั้งใจฟัง เพราะว่ามีคนเรียกร้องกันมามากนะคะ ในทาง IG คือเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยดิวย้ายเข้าบ้านใหม่ใช่ไหมแล้วก็เจอฝุ่นบ้านใหม่ แล้วก็ใส่แมสไปเนี่ยสิวบุกเยอะมากนี่ดูเลยนะคะ ผิวดิฉันเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือว่ารูขุมขนกว้างผิวมันสุดๆ แล้วก็แบบมันมีการอักเสบอยู่เยอะมากอะใต้ผิวนะแล้วจับแล้วมันก็ขรุขระคือสิวแบบสิวอุดตันอะมาประมาณเป็น 10 เม็ดอะแล้วก็สิวอักเสบคือประมาณ 2-3 เม็ดแล้วแบบกำลังจะปะทุอะดิวก็เลยแบบว่าไม่ได้แล้วเราต้องจัดการมันนะคะ ถ้าข้าศึกมาขนาดนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยนะเราดูแลผิวดูแลสิวได้ดีมากนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคามมันนะคะทำให้มันหายไปได้นะคะ ก็ประมาณ 5-6 วันน่ะดิวว่ามันก็ดีขึ้นอย่างมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือผิวก่อนแล้วก็นี่ก็คือ after นะคะ หลังจากที่เราใช้สกินแคร์ที่เรากำลังจะมาพูดในวันนี้ว่าเราใช้อะไรบ้างในช่วงนั้นละค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือผ่านมาประมาณ 2 อาทิตย์ 10 วันประมาณนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเคลียร์แล้วนะจ๊ะ ไม่ได้มีอะไรที่บอกว่าทำให้กวนผิวแล้วนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยดิวจะบอกว่าเวลารักษาสิวด้วยตัวเองเนี่ยนะ ในแบบยุคโควิดที่แบบคลินิกปิดเนี่ยนะ เราเนี่ยต้องน้อยแต่มาก เข้าใจใช่ไหมคืออย่าไปทับ อย่าไปโถมอย่าไปทาอะไรเยอะ ใครบอกว่ายาสิวนู้นก็ดี อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี แล้วก็ทาลงบนหน้าเราทั้งหมดอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าในช่วงที่ผิวอักเสบ ผิวเป็นสิวอะเราควรจะลงอะไรที่น้อยที่สุด แต่มีเหตุผลในการลง แล้วลงแล้วรู้ว่ามันจะเกิดผลดีกับผิวในช่วงนั้นมากที่สุดนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอย่าไปประโคม เพราะถ้าลงเยอะยิ่งอุดตัน จำไว้นะ ดังนั้นนะคะสำหรับดิวนะ ดิวใช้พวกเนี้ยแล้วดิว happy มาก บางตัวเนี่ยก็คือไม่เคยใช้มาก่อนซะด้วยซ้ำนะคะ แต่อ่านส่วนผสมแล้วเรารู้สึกว่า โอเค เราจะต้องลองกับน้องเขาสักครั้งหนึ่งนะคะ routine ตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ เริ่มด้วยหลังจากล้างหน้าเราก็จะใช้ mist นะคะ ซึ่ง mist ที่เราใช้ในช่วงที่เป็นสิวก็คือตัว Meso Aesthetic นะคะ Hydra Tonic Mist นะคะ ตัวนี้คือเป็นลายใหม่ของเมโซเขานะ เขาก็ส่งมาให้เราลองแล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ย ได้ลองพอดีเลยมาในเวลาที่ถูกต้องนะคะ ลายเนี้ยเน้นความสมดุลของผิว มี postbiotic จำได้ใช่ไหม เราเคยพูดถึง probiotic prebiotic postbiotic อันเนี้ยมี postbiotic นะคะ ก็คือเพิ่มแบคทีเรียที่ดีให้กับผิวไปสู้กับแบคทีเรียที่ไม่ดีทำให้สมดุลมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ มันมีส่วนผสมจากดอกกุหลาบพันหนึ่งต้องเป็นพันนี้เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ดอกกุหลาบอะไรก็ได้นะ คือดอกกุหลาบพันนี้เนี่ยนะมันมีงานวิจัยว่า สามารถที่จะช่วยฆ่าเชื้อ P. acne ได้ แล้วก็ช่วยรักษาสิวที่เกิดจากการติดเชื้อได้อย่างดีนะคะ เราก็ไปอ่านงานมารู้สึกว่าเฮ้ยเลิศแล้วอันนี้ส่วนผสมตัวจากดอกกุหลาบตัวนี้ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากนะ คือเป็นแบบส่วนผสมอันดับ2เลยนะคะสำหรับตัวนี้ชอบมาก คือชอบมาก คือมันอาจจะเติมระหว่างวันแล้วอาจจะ คือหัวมันอาจจะเหมือนปืนฉีดน้ำนิดนึงนั้น คืออาจจะแบบว่าไม่ได้ละอองละเอียดมากนะคะ แต่เราก็จะฉีดให้ดู นี่เดี๋ยวฉีดให้ดูนะ คือมันก็จะเป็นแบบเติมมาชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น คืออย่าเติมระหว่างวันละกัน คิดว่าเติมตอนล้างหน้าเสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้เลยฉีดไปให้ชุ่มๆทั้งหน้านะคะ รับรองว่าเลิศกลิ่นเหมือนใบเตยชอบมาก ตัวนี้ชอบมาก คามผิวได้ดีมากนะคะ แนะนำสุดๆนะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะลงเซรั่ม เซรั่มช่วงนี้เนี่ยในช่วงที่เป็นสิวอะค่ะ เราเน้นไม่ต้องเน้น anti aging อุ้ยจะหน้าขาวใสหยุดก่อนนะคะ รักษาสิวให้หายก่อน ค่อยไปมี option เสริมอย่างอื่นนะคะ เซรั่มที่ควรจะใช้ในช่วงนี้คือเซรั่มอะไร เซรั่มที่ช่วยในเรื่องของสิวฆ่าเชื้อ พวก BHA Salicylic Acid ประมาณนี้ได้นะคะ หรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิว สมมุติว่าผิวเราเนี่ยมันแบบว่ามันอักเสบใช่ไหมมันมีแผลมีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเซรั่มนั้นช่วยฟื้นฟูผิวกระตุ้นคอลลาเจนสมานแผลทำให้แผลหายเร็วขึ้นได้ อันนั้นน่ะก็จะดีนะคะ 2 ตัวที่ดิวเลือกมาใช้ในช่วงที่ดิวเป็นสิวเยอะๆก็คือตัวนี้นะคะSkin Solutions นะคะ Active Serum ตัวนี้เนี่ยเป็น Growth Factor ที่เข้มข้นมากนะ เป็น EGF ดังนั้นก็จะช่วยฟื้นฟูผิวได้เร็วนะคะ ถ้าไม่มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เราใช้เหมือนกันแล้วก็เร็วเหมือนกัน เพราะว่ามี GF ถึง 5 ตัวนะคะ ก็คือตัวที่เรียกว่า Sensilis เป็น Ampule นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะ วันนี้เราไม่ได้เอามานะคะ ตัวนี้ก็คือเร็วแรงดีนะคะ ฟื้นฟูผิวได้เร็วจริงๆนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ เซรั่มที่เราจะเลือกใช้ในช่วงที่เป็นสิวก็คือตัว Eminence นะคะ Bright Skin Licorice Root Serum นะคะ อันเนี้ยเราไม่ได้ต้องการความ bright ตามชื่อเขานะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันมีส่วนผสมจากที่เป็นสารสกัดจากชะเอมเทศ ซึ่งชะเอมเทศอะค่ะ มันลดอักเสบด้วย มันมีแบบมีเอฟเฟกต์คล้ายๆกับสเตียรอยด์นะคะ แต่เป็นสเตียรอยด์ธรรมชาตินะ ไม่ได้เป็นสเตียรอยด์จริงๆนะคะ แค่จะช่วยแบบทำให้ความบวมความแดงมันลดลง รอยแดงเนี่ยดีขึ้น เพราะเป็นสิวเราก็จะมีรอยแดงตามมาใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเบา มันสบาย มัน work นะคะสำหรับตัวนี้นะ ไปหาซื้อได้ที่ร้าน The Afternoon Shop นะ ตัวนี้เราซื้อมาจากของน้องนุ่นนะคะ ต่อมาเนี่ยถามว่าอะไรมาในขั้นตอนของแบบยา อย่าเรียกว่ายาดีกว่า เรียกว่าสกินแคร์ที่แบบต้องหาซื้อในร้านเภสัชที่ต้องแบบ มันสามารถที่จะรักษาสิวได้ค่อนข้างจะ effective ถ้าไปหาคุณหมอ คุณหมอก็คงจะจ่ายยาประมาณนี้ให้นะคะฮีโร่ของดิวในรอบนี้เลยก็คือ epiduo นะคะ epiduo เนี่ยเราไปซื้อได้ตามร้านขายยาเนอะคือประมาณแบบ 700-800 อ่ะตัวนี้นะคะก็คือไม่แพงเลย ตัวยาเขาเนี่ยก็จะเป็น benzoyl peroxide ถ้าบอกว่า benzoyl peroxide คนอาจจะอะไรเหรอ แต่ถ้าบอกว่า Benzac เนี่ยคนก็จะรู้จักกันนะคะ คือตัว Benzac นั่นแหละ ตัวยาของเขาเนี่ยคือ benzoyl peroxide Benzac มันเป็นชื่อทางการค้าเนอะ benzoyl peroxide 2.5% แล้วก็มีตัวยา adapalene นะคะ หรือว่า มันเป็นอนุพันธ์วิตามิน A นะ 0.1% นะคะ คือตัวนี้เนี่ยใส่ทั้ง adapalene แล้วก็ใส่ทั้ง Benzac ซึ่งทั้ง2ตัวเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ช่วยในเรื่องของสิวเนี่ยได้ดีทั้งในเรื่องของการฆ่าเชื้อ การละลายสิวในรูขุมขนที่แบบมันมีน้ำมันเยอะอยู่ทำให้หน้าแห้งลงนะคะ ค่อนข้างที่จะครบวงจร แล้วปกติเนี่ย Benzac เนี่ยเราจะทาแล้วก็ต้องทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีแล้วก็ล้างออก แต่ตัวเนี้ยเขาทำสูตรมาค่อนข้างดีนะ คือเป็นเจลๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องล้างออกเลยนะ คือสามารถที่จะทาแล้วก็ค้างคืนได้เลยนะคะ บางคนเนี่ยถ้ามีปัญหาไม่ทั้งหน้าจะทาแค่บริเวณนั้นก็ได้นะคะ อย่างเช่น มีบริเวณตรงคางเยอะก็จะทาประมาณครึ่งหน้าอันนี้ก็ได้ หรือว่าหน้าผากเยอะก็ทาแค่นั้นก็ได้นะคะสิ่งที่ควรระวังจากการทาตัวนี้ก็คือว่าถ้าคนที่ผิวแห้งหรือว่าผิวธรรมดาเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าทาไปแล้วหน้าแห้งลงก็อย่าลืมทามอยเจอไรเซอร์เยอะๆนะ แต่ตัวนี้ดิวจะบอกเลยว่าดิวเริ่มทาประมาณ 2-3 คืนน่ะสงบแบบสงบดีมากนะคะ แบบบอกเลยว่าดีมาก คือปกติอะดิวจะใช้ตัว Adapalene 0.1% อะเป็นประจำประมาณอาทิตย์ละครั้งอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็ใส่ตัวยาเดียวกันมา แต่บวก benzoyl peroxide ไปด้วย เรารู้สึกว่าใช้ตัวนี้แล้วมันเร็วกว่าเยอะเลยนะคะ ก็แนะนำมากเลยสำหรับใครที่อยากจะดูแลผิวที่เป็นสิวด้วยตัวเองนะคะ ตัวนี้ได้เลย แล้วเวลาทาเนี่ยไม่จำเป็นต้องทาทุกวันนะ คือถ้าสมมติว่าช่วงที่เป็นสิวก็อาจจะทาทุกวันกลางคืนอย่างเดียวนะ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าผิวชิลแล้วอาจจะแบบไม่ได้เป็นสิวเยอะนะคะ แต่ต้องการที่จะป้องกันไม่ให้สิวเกิดเนี่ยก็ทาได้นะ อาจจะทาอาทิตย์ละครั้งประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปพูดถึง option เสริมในเรื่องของตัวแต้ม ตัวแต้มที่เราใช้รอบนี้เรารู้สึกว่าชอบมากเลย คือมันอ่อนโยน มันดี ส่วนผสมมันอาจจะไม่ใช่ส่วนผสมที่แบบ เป็นส่วนผสม mainstream ในตลาดปกติเขาก็ทาพวก BHA หรือว่า clindamycin นู่นนี่นั่นนะ แต่ตัวนี้เนี่ยคือ Thermosurgical นะคะ อันนี้เป็น medical grade จากเกาหลีเนอะเขาส่งมาให้เราใช้พอดี แล้วเราก็เลยแบบได้ลอง จะบอกว่ามันเป็นตัวแต้มสิวที่ส่วนผสมโอเคมี BHA แล้วก็มันจะมี 2-3 ตัวที่เป็นส่วนผสมที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะ แต่พอเราไปอ่านแล้วเนี่ยมันช่วยฆ่าแบคทีเรียได้ แล้วก็ทำให้ลดความมันส่วนเกินบนใบหน้าด้วย เรารู้สึกว่ามัน work แล้วมันจะแบบปกติแต้มสิวรู้สึกมันแห้งๆแดงๆหรือว่ามันลอกในบริเวณนั้นน่ะเราจะบอกว่าตัวเนี้ยไม่เลยคือแบบเพราะว่ามันอ่ะค่อนข้างจะแบบเหมือน texture มันเหมือนจะแบบมันๆนิดนึงนะแล้วแต้มเฉพาะบริเวณนั้นเรารู้สึกว่าแบบ ได้เลยอ่ะกลิ่นก็แบบว่าอาจจะมีกลิ่นแบบว่าเหมือนยาแต้มสิวอ่ะแบบเหมือนแอลกอฮอล์อะไรนิดนึงนะแต่ว่ามันซึมเร็วมากนะคะแล้วก็ไม่แบบว่าเป็นคราบไม่กวนสมมติว่าเราแต่งหน้าต่ออย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่รู้สึกว่าแต้มไปแล้วยุบแต้มไปแล้ว work นะคะอันนี้สั่งซื้อได้ในเว็บเขานะเราว่ามีนะคะต่อไปในเรื่องของมอยเจอไรเซอร์ต้องทามอยเจอไรเซอร์ระหว่างที่เป็นสิวนะคะอย่าข้ามขั้นตอนนี้นะเพราะว่าการล็อกน้ำไว้เนี่ยการเติมความชุ่มชื้นเนี่ยก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้สิวหายเร็วขึ้นแล้วก็ผิวเนี่ยกลับมาสมดุลได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะตัวที่เราเลือกใช้ใน2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือตัวนี้นะคะ Zeroid นะคะ Pimprove Moisturizer ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเครือเดียวกับพวก Derm Art เนอะของ Neopharm นะคะแน่นอนว่าถ้าพูดถึงแบรนด์ Neopharm ซึ่งเป็นแบรนด์เกาหลีเนี่ยส่วนผสมที่โด่งดังมากจดสิทธิบัตรเป็นของเขาคนอื่นห้ามใช้นะคะก็คือตัว MLE นะคะตัว MLE เนี่ยก็จะคืนความชุ่มชื้นล็อกน้ำให้กับผิวทำให้ผิวเนี่ยมี NMF เดิมที่มีอยู่ในหน้าเราอยู่แล้วเนี่ยมันกลับมาสมดุลแล้วก็ไม่แห้งเหือดไม่ระคายเคืองนะคะแต่ส่วนผสมที่ดูชอบสำหรับตัวนี้โดยเฉพาะเนี่ยนะก็คือ Restomide นะคะส่วนผสมที่เรียกว่า Restomide คือ Restomide มันดียังไงมันเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ร่างกายเราเนี่ยรู้จักคือร่างกายเราเนี่ยมี receptor หรือว่าตัวรับนะคะที่เรียกว่า CB1 ซึ่งเป็น receptor เดียวกับที่เราเนี่ยสามารถที่จะรับส่วนผสมจากพวกกัญชงกัญชาได้อะตัวเดียวกันเลยนะคะมันเวลามันเข้าไปในร่างกายเราเนี่ย ตัวผิวเรามันก็เลยแบบว่าเฮ้ยเพื่อนเฮ้ย you นะคะรู้จักกันมันเนี่ย react ได้ในแง่ของการที่มันอะไปบอกเส้นประสาทเราว่าเฮ้ยอย่าทำงานเยอะสิทำให้การระคายเคืองที่อยู่บนผิวความปวดแสบปวดร้อนที่อยู่บนผิวที่มันอักเสบเนี่ยนะมันลดลงนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเนี่ยช่วยลดการแบ่งเซลล์ของเซลล์ผิวที่ไม่ปกตินะคะดังนั้นตัวนี้เนี่ยเวลามีผิวแบบอักเสบไม่ปกติอ่ะมันก็ช่วย calm ได้เยอะมากๆนะคะแต่จะบอกนิดนึงว่า เนื้อมันอะค่อนข้างจะเป็นเจลเจลใช่ป่ะคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันให้ความชุ่มชื้นพอเหรอจริงๆอ่ะด้วยส่วนผสมมาดิว่าก็ให้พอนะโดยเฉพาะคนผิวมันผิวผสมนะคะแต่ถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่พออยากเยอะกว่านี้อย่างเช่นดิฉันเป็นต้นนะคะดิฉันก็อยากเยอะกว่านี้ดิฉันก็เลยแบบว่าผสมตัวทานุลงไปด้วยนะคะตัวนี้ก็คือเป็น Oil Based Serum นะที่มีน้ำมันที่ดีอยู่การเติมน้ำมันที่ดีก็คือ Linoleic Acid เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราอะไม่ผลิตน้ำมันไม่ดีหรือว่า oleic acid เนี่ยมาเพิ่มขึ้นนะคะทำให้ลดการอุดตันนะคือตัวเนี้ยดิวใช้หยดผสมรวมกันนะหยดทานุประมาณ 2-3 หยดนะคะลงในซีรอยมอยเจอไรเซอร์จะบอกว่าดีมากเลย2ตัวเนี้ยดีมากๆนะคะให้ความชุ่มชื้นที่เพียงพอแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะโอเคและนี่แหละก็คือสกินแคร์ทั้งหมดที่เราใช้ในช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่แบบเราเป็นสิวเยอะๆนะแล้วมันสามารถที่จะแบบกลับมาให้แบบเอ้ยผิวมันใสผิวมันดูดีได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะเราก็รู้สึกว่ากลุ่มนี้เนี่ย work แล้วก็เป็นสิ่งที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะจะได้หมดข้อข้องใจสักทีเพราะว่าเห็นว่าเฮ้ยพี่ดิวลง IG Story เมื่อแบบว่า 2 อาทิตย์ที่แล้วหน้าแหกมากนะคะแต่ทำไมว่าตอนนี้หน้าดีแล้วไม่ได้ใช้แอปนะจ๊ะหน้าดีขึ้นจริงๆนะคะโอเควันนี้ดูไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวรอบหน้าคลิปหน้าเราก็จะมีเรื่องที่น่าสนใจมาแชร์กันอีกนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ้ะ